AREASCOOP วันนี้จะมาแนะนำ 6 วิธีสร้างรายได้ในยุคดิจิทัล เห็นได้ชัดเจนว่าสังคมและโลกมีความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ตามเทคโนโลยีที่พัฒนาไปในแต่ละยุคสมัย รูปแบบการใช้ชีวิตของคนในสังคมก็เปลี่ยนไปตาม ซึ่งปัจจุบันโลกของเราก็ได้มีความก้าวหน้าของเทคโนโลยีขึ้นมาก ทำให้การติดต่อสื่อสาร และการทำธุรกิจต่างๆ สะดวก ง่ายดาย และรวดเร็วมากขึ้น ดังนั้นผู้ประกอบการธุรกิจทั้งหลาย จะต้องตามทันความก้าวหน้า ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด เรามาเริ่มด้วยวิธีที่ 1 คือการใช้อินเทอร์เน็ต และโลกออนไลน์เป็นเครื่องมือการหาเงิน ทำได้โดยการขายสินค้าหรือบริการคนอื่นบนออนไลน์ วิธีนี้ไม่ยากเลย เพราะไม่ต้องคิดและผลิตสินค้าของตัวเอง แต่ไปเลือกสินค้าที่มีอยู่แล้ว และที่เป็นที่รู้จักหรือคนในสังคมต้องการ และนำมาขาย ซึ่งอาจจะได้วางขายร่วมกับใช้ช่องทางอินเทอร์เน็ตเข้าช่วยด้วย ก็จะยิ่งสร้างรายได้ดีขึ้น วิธีที่ 2 ขายสินค้าและบริการของตนเอง การขายสินค้าและบริการของตนเองนั้น เหมาะสำหรับคนที่มีไอเดีย มีฝีมือในการผลิตดัดแปลงสิ่งต่างๆ โดยสำรวจว่าผู้บริโภคต้องการอะไร และผลิตออกมา ซึ่งจะสามารถทำตามความต้องการของลูกค้าได้ตรง หรือจะขยายธุรกิจของตนเอง ให้มีตัวแทนจำหน่ายต่อ ก็ยังทำได้อีกด้วย วิธีที่ 3 ใช้แอปพลิเคชันในการหารายได้ แอปพลิเคชันในยุคนี้มีมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line IG Twitter หรือแม้กระทั่ง TikTok ซึ่งแอปพลิเคชันเหล่านี้ล้วนมีแต่คนเข้าใช้งาน และเข้าถึงเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังสะดวกในการโฆษณาสินค้าบริการ และประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคได้ทราบ วิธีที่ 4 สร้างรายได้ผ่าน YouTube Channel YouTube เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่มีคนเข้าถึงจำนวนมาก เพราะไม่ต้องเสียตังค์หรือสมัครอะไรให้วุ่นวาย ก็สามารถเข้าชมได้แล้ว และ YouTube ก็ยังเปิดโอกาสให้บุคคลทุกคนสามารถผลิตคลิปวิดีโอต่างๆ เพื่อเผยแพร่ได้ตามใจชอบอีกด้วย ดังนั้นหากต้องการสร้างรายได้ ลองเปิดเป็น YouTube Channel ของตัวเอง เพื่อใช้ในการผลิตวิดีโอ เผยแพร่และเจาะกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบการหาข้อมูลจาก YouTube ได้ วิธีที่ 5 พัฒนาส่งเสริมธุรกิจ Delivery ธุรกิจ Delivery ส่งอาหาร ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่เหมาะสำหรับยุคดิจิทัล ด้วยความเป็นยุคที่ทุกอย่างสะดวกสบาย ใครๆก็ต้องการความสะดวกสบายทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน การใช้บริการด้านต่างๆ การรับส่ง หรือส่งของ คนในยุคนี้ก็มักจะเรียกใช้บริการ Delivery ดังนั้นหากคิดทำธุรกิจ Delivery แล้ว ก็ต้องพัฒนาให้ธุรกิจของตัวเอง ตอบโจทย์ความสะดวกสบายไปอย่างต่อเนื่อง วิธีที่ 6 เพิ่มร้านค้าและธุรกิจบน Google My Business Google My Business เป็นช่องทางการหารายได้ออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพอีกช่องหนึ่ง และไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัคร ซึ่งสามารถทำให้คนรู้จักธุรกิจได้ง่าย เพียงแค่ค้นหาจาก Google Map แถมยังมีช่องทางสำหรับให้ลูกค้ารีวิว และโชว์การรีวิวนั้นๆ ให้กับผู้อื่นที่สนใจในการเข้ามาอ่านอีกด้วย นอกจากนี้ผู้คนยังสามารถใช้ Google Map นำทางไปยังร้านค้า หรือบริการของเราได้อีกด้วย และนี่ก็คือทั้งหมด 6 วิธีการสร้างรายได้ในยุคดิจิทัลที่ AREASCOOP ได้ยกมาเสนอในวันนี้ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่สนใจในการทำธุรกิจได้ใช้หารายได้ได้ในยุคดิจิทัลสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ